สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านครับผมวันนี้พี่แว่นมีคีย์บอร์ดจากค่าย Tt E-Sports นะครับผมนั่นก็คือ Mega จี วัน สีขาวนะครับผม ง่ายๆ สั้นๆ เหมือน Mega จี วัน สีดำทุกอย่าง แต่ปรับเป็นสีขาวนะครับผมก็แต่ปุ่มเนี่ยปุ่มริมคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะเป็นสีดำอยู่นะครับผมไม่ได้ขาวล้วนนะฮะเป็นดำ two-tone นะครับผมก็หลักของเจ้า Mega จี วัน นะฮะก็เดี๋ยวพี่แว่นอธิบายกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูอ่า Mega จี วัน สีดำก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่สารบัญรีวิวแบบบ้านๆนะครับผม ก็ค่าการส่งข้อมูลอยู่ที่ หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์นะครับผม polling rate ถือว่าเป็นอ่ามาตรฐาน gaming keyboard ที่เขาใช้กันนะครับผม ความทนทานของปุ่มนะฮะสามารถกดได้ ห้าสิบ ล้านครั้งเนี่ยฮะ ห้าสิบ million keystroke มี ยู เอส บี hub ข้างหลังฮะสองพอร์ตอ่าแล้วก็มี audio jack ครับผมก็มีไมค์กับหูฟังนะครับผมก็ เป็นเป็นค่อนข้างอ่า มีมัลติมีเดียพอตัวเลยนะครับผม โอเค แล้วก็มีอ่ามีปุ่มมัลติมีเดียครบนะฮะ ก็กดปุ่มฟังก์ชันแล้วก็อ่า forward backward อ่าปุ่ม pause play pause stop เบาเสียงลดเสียง mute เสียงใช่ไหมอ่าใช่ กี่ปุ่มเนี่ยดูดูก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ปุ่มที่เป็นมัลติมีเดีย key นะครับผมต้องกดปุ่มฟังก์ชันครบคู่ ในกล่องก็จะมีอะแดปเตอร์ พี เอส ทู มาให้เดี๋ยวมาลอง test กันว่าจะกดได้มากกว่า สิบ นิ้วหรือเปล่า ตัวนี้เชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี นะครับผม พี่แว่นเสียบไปแล้ว จะมีที่รองข้อมือมาให้ด้วยนะครับผม สีขาวสวยงามมีโลโก้ โลโก้ Tt นะครับผม แต่พี่แว่นไม่ใส่นะ ถ้าใส่มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณเนี้ยประมาณนี้ อ่า ก็วางทาบกันก็ มันก็จะพอดีมือถ้าใครถ้าใครถนัดนะครับผม แต่พี่แว่นไม่ถนัด อ่า โอเค เดี๋ยวขอออกมานิดนึงนะฮะ สายที่ เป็นสายสัญญาณมันรวมทั้งหมดไว้อะก็จะเป็นสายถัก นะครับผม สายถัก ตรงปลายก็จะมี ยู เอส บี สองตัว ตัวหนึ่งก็จะเป็นสัญญาณคีย์บอร์ด ตัวหนึ่งก็เป็น hub นะครับผม แล้วก็สาย หูฟัง แล้วก็สายไมค์นะครับผม ข้างหลังนี่ฮะ อาจจะไกลหน่อย เดี๋ยวค่อยดูหลังคลิปนะ จะดูแบบ close up ก็จะมีเนี่ยคลิป ยู เอส บี สอง พอร์ต อ่า ไมค์แล้วก็หูฟังนะครับผม สวิตช์ก็จะเป็น อ่าเออ Cherry Cherry Black Switch นะครับผม Cherry Black Switch เดี๋ยวจะซูมให้ดูชัดๆนะครับผม Cherry Black Switch นี่ฮะสวยงาม ถ้าจอมอนิเตอร์เป็นสีขาว เคสเป็นสีขาว เมาส์เป็นสีขาวแผ่นรองเป็นสีขาวนี่จะเยี่ยมมากนะครับผมแผ่นรองสีขาวใช้ของไวลานะ Tt E-Sports นะครับผมนี่นะฮะ ก็เดี๋ยวมามาดู มาฟังเสียงก่อนแล้วกันนะครับว่าเสียงของเจ้า Cherry Black Switch ของ อ่า Tt E-Sport Mega จี วัน เนี่ยจะเป็นเสียงแนวไหนนะครับผมเดี๋ยวมาดูกัน ก็ เรามาฟังเสียงกันนะครับผมเราฟังเสียงของเจ้า Mega จี วัน สีขาวนะครับผม เป็นสวิตช์ของ Cherry นะครับผมอ่า Black Switch สีดำนะครับผมนี่นะฮะสีดำ ฟังกันดูนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมเสียงสีดำ character ก็จะออกแนว มนๆหน่อย ไม่เหมือนสีน้ำเงินนะครับผมสีน้ำเงินจะแหลมแก๊ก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 เลยฮะแต่ตัวนี้จะ การเด้งก็จะเด้งแบบจังหวะเดียวนะครับผม ประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวมาดู การ test กับโปรแกรม Ghosting นะครับผม โปรแกรม Ghosting นะครับพี่แว่นตอนนี้เสียบเป็นแบบ ยู เอส บี อยู่นะฮะเดี๋ยวลองกดดูนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก หกปุ่มนะฮะอีกรอบนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่าแถวบนบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ห้า หก เจ็ดไม่ได้ห้า หก เจ็ดไม่ได้ครับผม หกปุ่มนะฮะหกปุ่มเดี๋ยวมาลองแบบ พี เอส ทู กันเดี๋ยวพี่แว่นขอ restart คอมเสียบ พี เอส ทู แล้ว restart นะครับผม วันนี้มาดู แบบ พี เอส ทู กันบ้างพี่แว่นเมื่อกี้แอบไป restart แล้วก็เสียบ พี เอส ทู มามีมีอะแดปเตอร์มาในกับแพ็กเกจนะครับผม นี่ดูคร่าวๆดูคร่าวๆ กดได้ลืมอ้าวเอาหายเลยหายเลย
All routes in this section.
เฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อไปกดใส่ปุ่มบ้าแล้วเอาใหม่เอาใหม่ อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปด อ้อ ทุกปุ่มนะฮะทุกปุ่มเอาเป็นว่าออก ออกเกือบหมดเลยนะครับผม อ่าอีกรอบก็ได้นะพี่แว่นเอามือ ทาบลงไปเลย ทั้งแผ่นมือ นี่ฮะ จนจนคอมพี่แว่นค้างเลยอ่ะ เอาดิ <laughs> โอเคก็ พี เอส ทู ก็ทำงานเต็มที่มี N key rollover นะครับผม N key rollover ถือว่าเป็น อ่า Mechanical Keyboard ที่แบบสมบูรณ์แบบนะครับผมสามารถ อ่า ghosting key ได้แบบอ่าไม่มี limit เลยนะครับผมเขาเรียกว่า N key rollover นั่นเองนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับรีวิวเจ้า Mega จี วัน สีขาวนะผม พี่แว่นดูจากกล่องแล้วชื่อรุ่นมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนมันเป็น Mega จี วัน เหมือนกัน เขาเรียกว่า Mega จี วัน White ละกันนะครับผมก็หนักพอสมควร ถือว่าเป็น Mechanical Keyboard ที่สวยนะครับผมเพราะว่า ไม่ค่อยเห็นแบรนด์ที่ทำ Mechanical Keyboard สีขาวมาฮะที่เห็นที่แว่นไปงาน ดับเบิลยู ดี ซี World Dota Championship ที่จริงก็เห็น Filgo นะครับผมทีม ไอ จี ใช้อยู่นะฮะผมสีขาว แต่นั่นเป็นขาวแบบขาวหม่นๆขาวน้ำหน่อหน่อยแต่ของ Tt Mega จี วัน นี่จะขาวจั๊วะเลยนะผมนี่ฮะอย่างที่เห็นในภาพนะครับผม ก็ถือว่าเป็น Mechanical ตัวท็อปของทาง Tt E-Sports ซึ่งเหมาะสำหรับเล่นเกมเหมาะเหมาะสำหรับเล่นเกม FPS โดยเฉพาะนะผม ถ้าใครจะเล่น อาร์ ที เอส ก็ต้องไปดู Mega G Unit นะครับผม โอเค วันนี้พี่แว่นก็ขอตัวลาไปก่อน ท้ายคลิปอย่าลืมดูแบบ close up กันนะครับผมว่าเจ้าตัวนี้จะสวยงามขนาดไหน โอเค ลาไปครับ สวัสดีครับ
บอกบอกที่ว่าฉันฝันไปหรือเปล่า จากที่เคยเหงาวันนี้ได้กอดและมีเธออยู่ใกล้ๆไม่ห่าง แค่ในนาทีนี้เหมือนมีบางอย่าง ที่เริ่มทำให้ฉันได้มั่นใจกว่าที่เคยรู้สึกลึกๆกับใคร รู้ตัวหรือเปล่า เธอสวยเกินกว่า ที่ฉันจะปล่อยรักเราให้ห่างให้เธอรู้ว่าวันนี้ที่เคยได้มีมา แต่วันนี้มีเธอคนดีได้มากกว่า วันที่มีแต่เราไม่มีใคร ถ้าอยากรู้มันดียังไงไม่ต้องเขินแค่หลับตาฉันจะพาเข้าไป หากหากมีวันไหนที่เธอไม่อยู่ อยากให้เธอรู้ว่าทุกทุกวันฉันมีเธออยู่ในใจตลอด แค่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว